ไม่ได้กลับบ้านตั้งนาน นี่เขาบอกเป็นห้องของแพรว มันห้องเก็บของเก่า อยากใหญ่ก็เต็มเลยเหมือนห้องเก็บขยะนอนในที่แบบนี้ได้ยังไง
คุณลุงนะคุณลุง ทำไมถึงทำแบบนี้ก็ไม่รู้ ดูสิเนี่ยพูดแบบนี้แพลวก็อายคนอื่นแย่เลย ชอบทำร้ายแพลวอยู่เรื่อย คุณเล็ก ตายแล้ว คุณเล็กมาได้ยังไงคะ นี่นี่มันห้องนอนของแพลวนะคะคุณเล็ก
แพรว มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอแพรว ทำไมคุณลุงถึงพูดแบบนั้นพี่เล็กไม่เข้าใจเลย
คุณลุงพูดแบบนั้น เขาพูดเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ แพลวน่ะ เป็นลูกคนกบฏ คุณลุงพูดคำนี้จนติดปาก แพลวไม่อยากใส่ใจแล้วล่ะค่ะแต่ว่าคุณเล็ก
นี่แพรว
เราเป็นผู้หญิงผู้ชาย อยู่ด้วยกันสองต่อสองแบบนี้มันไม่ดีหรอกค่ะ
ฟังพี่เล็กให้ดีนะแพรว การที่คุณลุงพูดแบบนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าแพรวเจอแบบนี้มาทั้งชีวิตนั่นหมายความว่า แพรวเป็นคนที่ถูกรังแก และพี่เล็กกลับมาพี่เล็กเป็นคนยุติธรรม แต่ว่าพี่เล็กขอไปเอาตังค์ก่อนนะ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะจ๊ะ
นี่ ตังตากรอแล้วจ้ะ
เออ
รับรางวัลก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ
ขอบคุณแม่น้องนะครับขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับผม
ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะคะ
พรุ่งนี้นะครับเล่นที่วัดไก่เตี้ยสามโคกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเล่นเรื่องใหม่เลยนะครับผม เรื่องเปิดหีบและหนีบแน่นๆนะครับไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าผมเล่นเป็นหีบครับเวลาโดนบีบแล้วจะร้องโอ๊ยในตอนจบครับอันนี้คือตอนจบ
ขอบคุณพี่นีนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับ
พี่แตงนะคะ
พี่นีพี่แตนมาด้วยนะครับอ๋อคุณแม่ครับผม
แม่สิริพรด้วยนะคะขอบคุณแม่ติ๋ว ขอบคุณแม่ขอบคุณน้องๆนะคะ
อ่าขอบคุณครับแม่จ๋า
ขอบคุณพี่มาตอยด้วย โควิด
ฮะ
เว้นระยะห่างจ้า จะหอมเมียอย่างเดียวเลย
เดี๋ยววันหลังใส่ชุดนักศึกษาสั้นๆมาหาได้ไหมชอบฮะ
ขอบคุณแม่พรด้วยนะคะ
ใส่วิกใส่วิกมาให้ด้วยนะใส่วิกสวยๆอ่ะคุณจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับผมที่เมตตามาเป็นระยะเวลา
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่พรนะคะ
ครับคุณแม่ แม่เพิ่งมาถึงแล้วแม่จ๋า หลงนะสิ
ขอบคุณแม่สิริพรนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับแม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
น้องบู น้องบู
จะพูดอะไร
ไม่พูดอะไรเลย จ๋า
แม่พรค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครอบครัวเอ็นอาร์
ป้าพรด้วยนะครับผม
ด้วยนะคะ
ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะจ๊ะทุกๆคนขอบคุณมากๆครับ นี่แพรว พี่เล็กขออะไรอย่างได้ไหม
ขออะไรเหรอคะ
ขออย่างเดียวเลยขอให้แพรวมีความสุข หลังจากนี้เป็นต้นไป พี่เล็กจะเป็นคนดูแลแพรวเอง พี่เล็กไม่อยากเห็นแพรวโดนรังแก ที่สำคัญเลยแพรวก็เป็นคนในครอบครัวเหมือนกัน ต่อจากนี้เป็นต้นไป ฟังพี่นะแพรว พี่จะดูแลแพรวทุกอย่าง จะทำให้แพรวมีความสุขแต่พี่เล็กขอเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น
อะไรเหรอคะ
เรื่องของเราเนี่ยขอให้เก็บไว้เป็นความลับ เอาไว้เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ พี่เล็กจะบอกทุกๆคนเอง ว่าแพร เป็นเมียพี่เล็ก
พี่เล็ก พี่เล็กพูดอะไรเนี่ย เราทั้งสองคนเพิ่งเจอกันและที่สำคัญแพรเปรียบเสมือนคนใช้ในบ้านหลังนี้ เราสองคนแตกต่างกันเกินไปนะคะ
พี่เล็กถึงบอกไงว่าอย่าไปบอกใคร มีพี่เล็กอยู่ไม่ต้องกลัวพี่เล็กเนี่ยจะทำให้แพรวสุขสบายจะทำให้แพรวมีความสุขเชื่อพี่เล็กนะ
อย่ามาแตะต้องนะ ว้า จะหิวหมด
โอ้ น้องพี่จงปราณีพี่หน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่ารอยแรมใจ อันถ้อยคำที่พี่สัญญาให้ไว้ จะเป็นคำอำลาอะไร จากใจหรือเปล่า น้องหญิง
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแนงหรือว่าเป็นคำแอบแฝงที่แกล้งมาหลอกลวงหญิง ที่หลอกลวงน้องใช่ไหม กลัวนายแล้วพี่ก็ทิ้ง ทำไมหล่อลวงเหมือนลิงเหมือนน้ำกอกกิ่ง ใบ บั
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตาปรารถนา
ว
น้องมารวมเรียงเคียงนอน
นอนแล้วนี่
ตัวพี่ยังคอยปอง
วอนวอน
วอนรับปากจากสองตา
พูดจริงๆนะสัญญากับแพลวก่อน
อย่าสิ
เราทั้งสองคนจะมีกันและกันตลอดไป ห้ามทิ้งแพลวนะรู้ไหม
ทิ้งไม่ได้หรอกถ้าเกิดทิ้งแพรวไปตอนนี้เหมือนทิ้งหัวใจของพี่เล็กคนนี้เลย
พูดอะไรก็ไม่รู้เขินนะ
แพรวเปิดประตูหัวใจให้คุณเล็ก แต่ทั้งที่แพรวไม่เคยรักใครมาก่อน
น้องรักพี่คำนี้เกิดจากใจ
ไกลหรือใกล้ พี่จะตามไป ไขว่ คว้า
อันถ้อยคำเหตุนี้ที่พรำผ่าน
โอ้จอมควันกัลยากลับมา หนุ่มอายุ ทยา
เฮ้ย
ทั้งสองถูกตาต้องใจ ไม่ว่าคุณเล็กและแพรวนั้นต่างเปิดใจด้วยกันทั้งคู่
เราลำสวยเรามั่นใจ
สารภาพว่า รักกันมีใจให้กันและให้คำมั่นสัญญาต่อกัน
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนา น้องมารวมเลียงเคียงมอน
งอนแล้วนี่
ตัวพี่ยังคอยปอง
วอนวอ
วอนรับปากจากสองตา
น น้องรักพี่คำนี้เกิดจากใจ
ไกลหรือใกล้พี่จะตามไป ไขว่ คว้า
อันถ้อยคำที่นี้ที่พรำผ่านกันนะ
โอ้ จอมควัน กัลยากลับมา หนุ่ม อายุ ทยา
และทั้งสองก็รวมความรู้สึกและหัวใจดวงเดียวกัน และคุณเล็กก็อุ้มแพรว
นี่ เล่นอะไรก็ไม่รู้
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ผาดโผนไง
คุณเล็กก็แพรวหายไปในห้องถ้าเราคิดครับ